ครับไม่ครับครับเชิญ เอาแชร์ประสบการณ์ได้เชิญเลยนะครับเดี๋ยวเราสลับบ้างนะครับ แนะนำตัวชื่อด้วย
สวัสดีค่ะเรียนคุณหมอมโนแล้วก็อาจารย์หมอนรินทร์นะคะชื่อจิตภัทรหกกุศลศิลป์ชื่อวานะคะ ก็วันนี้จะขออนุญาตมา จริงๆแล้วมีคำถามมาเรียนถามคุณหมอคุณหมอบอกก็อยากจะให้แชร์กันเพราะฉะนั้นการขึ้นมาแชร์วิทยากรวิทยาทานวันนี้ก็ขออุทิศส่วนบุญนี้นะคะให้กับคุณแม่กนกศิลป์วิเศษสกุลศักดิ์ซึ่งจะเป็นโมเดลที่เราจะพูดถึงในวันนี้ซึ่ง เป็นคุณแม่ของเพื่อนเสียชีวิตเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะจะฌาปนกิจบ่ายนี้ค่ะเย็นนี้ คุณแม่เป็นสโตรกเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อ10 ปีที่แล้วก็ผ่าตัดสมองไป2 ครั้งนะคะ ในระหว่างนั้นก็มีคนแนะนำมาที่โรงพยาบาลไม่เอ่ยนามประกันโรงพยาบาลยันฮีก็มีคุณหมอฝังเข็มเก่งก็ฝังเข็มก็อาการดีขึ้นมาเรื่อยๆจนกลับมาอยู่บ้านก็เดินได้ทานข้าวได้เดินได้แบบประคองนะคะก็ทานข้าวได้ก็อยู่มาประมาณ10 กว่าปีแล้ว12 ปี หลังสุดก่อนเสียชีวิตก็คืออันนี้ทราบจากที่บ้านเขาเล่าให้ฟังก็คือว่าไปตรวจเพราะว่าเป็นมะเร็งลำไส้หรือกระเพาะอาหารมันแตกระเบิดแล้วก็จะต้องเป็นรุนแรงแล้วก็ผ่าตัดกระทันหันในที่สุดก็เสียชีวิตคำถามก็คือว่าคือไม่ทราบความรู้เลยที่บ้านก็ไม่เคยรู้ว่าผู้ป่วยจะเป็นมะเร็งเพราะคุณแม่ก็ทานข้าวได้อยู่ปกติหัวเราะคุยอารมณ์ดีนะคะ ก็จะเรียนถามคุณหมอคำแรกคือมันมาได้ยังไงมะเร็งอันนี้ ที่ทราบมาคือว่า คุณแม่ไม่ค่อยได้ทานผักนะคะแล้วก็ไม่ได้เคลื่อนไหวคือทานแล้วก็กลับไปบ้านนอนเพราะว่าจะไม่ชอบออกไปไหน ก็เลยทำให้เกิดสาเหตุของมะเร็งอันนี้เกิดขึ้นอันที่สองก็คือที่จะมาเชื่อมโยงกับการอบรมของเราคือว่าบางครั้งหรือบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยเรื้อรังที่อยู่บ้านอยู่กับที่เพราะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นวิทยาทานว่าบางทีเราไม่ได้คิดหรอกเราคิดว่าท่านก็เป็นสโตรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตก็ไปดูแลในส่วนนั้นก็ไม่ได้ระวังว่ามันจะนำไปสู่มะเร็งแล้วก็ทำให้เกิดการสูญเสียในที่สุดตรงนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะขออนุญาตเรียนถามคุณหมอในส่วนนี้ว่า จะให้ขยาย คือให้ความเข้าใจว่ามันเชื่อมโยงกันได้อย่างไรที่สองคือข้อควรระวังที่จะ ไม่ให้เกิดกรณีเช่นนี้อีก อย่างดีที่สุดนะคะขอบพระคุณค่ะ
ต้องเข้าใจนะครับเวลาดูแลผู้ป่วยต้องเข้าใจว่าคนไข้เขาเป็นผู้หญิงนะครับเป็นคนไทยโอกาสเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็ อันดับที่5ในคนไทยนะครับแล้วก็พออายุถึงก็ควรจะมีการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งทีนี้ไม่ว่าใครที่ก็ตามเนี่ยก็จะต้องตรวจทั้งสิ้นจะเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์หรือว่าจะแข็งแรงไม่แข็งแรงโอกาสเป็นมะเร็งเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นในผู้หญิงอันดับที่5เพราะฉะนั้นควรจะมีการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งตรวจอะไรบ้างหนึ่งก็คือมีการตรวจซักประวัติตรวจร่างกายโดยแพทย์เวลาพาไปหาหมอก็ถามว่าช่วยเช็คให้ครบนะครับดูเรื่องมะเร็งให้ด้วยเพราะว่าพออายุเกิน50เนี่ยโอกาสจะเป็นมะเร็งมันก็เพิ่มขึ้น อันที่2เนี่ยอาจจะมีการตรวจร่างกายนะครับเวลาตรวจเนี่ยก็อาจจะช่วยได้แต่ลำไส้ใหญ่มะเร็งลำไส้ใหญ่มันตรวจไม่ได้เพราะว่าเวลาเป็นแล้วเนี่ยมันตรวจยากมันอยู่ลึกวิธีตรวจได้คือล้วงก้นเห็นไหมเมื่อกี้ผมมีรูปล้วงก้นพอล้วงก้นเสร็จปั๊บเอาออกมาตรวจอุจจาระตรวจเลือดในอุจจาระถ้าล้วงก้นแล้วเจอก้อนหรือว่ามีเลือดในอุจจาระเนี่ยแสดงว่าเป็นมะเร็งแล้วอาจจะต้องมีการส่องลำไส้ต่อหรืออันที่3ก็คือว่าการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งเนี่ยอาจจะมีการส่องน้อยหรือส่องมากส่องน้อยคือ sigmoidoscopy ส่องมากคือส่องทั้งลำไส้เลยเพื่อจะดูว่ามีก้อนมะเร็งหรือเปล่าเขาแนะนำว่าพออายุ50ปีต้องส่องปีละครั้ง10ปีครั้งหนึ่งนะครับซึ่งคนไข้ก็ไม่ได้รับการตรวจอันนี้แล้วพอเป็นมีโรคประจำตัวแล้วทำให้ ทุกคนก็ไม่ได้คิดถึงคือขาดขอหนึ่งคือความเข้าใจ อันที่2คือขาดการเข้าถึงมันต้องมีขอ2คือเข้าถึงนะครับอันนี้สำคัญมากเข้าใจเข้าถึงเนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขาดการเข้าใจขาดการเข้าถึงเนี่ยเราก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดไปได้แล้วที่ถ้ามันระเบิดออกมาเนี่ยเป็นอะไรคือมันอุดตันมากๆจนกระทั่งมันไม่มีทางออกมันก็เลยเกิดความดันมากๆก็เลยแตกออกมาส่วนใหญ่ที่เจอในมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้านซ้ายนะครับที่จะมีอากาศหรือด้านขวาก็เกิดขึ้นได้เกิดการอุดตันแล้วก็มีการแตกพอแตกปั๊บเป็นยังไงถ้าลำไส้อุจจาระเต็มท้องอุจจาระเต็มท้องเป็นยังไงติดเชื้อความดันตกเสียชีวิตเขาเรียกว่า peritonitis เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตามถ้ามีความเสี่ยงโดยเช่นโดยอายุนะครับก็ควรจะมีการตรวจคัดกรองง่ายๆก็คืออาจจะมีการตรวจก้นใช่ไหมครับคือ rectal examination แล้วก็ตรวจเลือดในอุจจาระง่ายๆเลยเป็นวิธีตรวจง่ายที่สุด หรือถ้าสามารถทำได้คืออายุ50ปีก็ส่องลำไส้10ปีครั้งหนึ่งก็จะป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ ไม่มีข้อยกเว้นนะครับจะเป็นใครก็ตามคนรวยคนจน คนเก่งไม่เก่งโอกาสเป็นมะเร็งเท่าเทียมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสมอภาคมะเร็งนี่เสมอภาคไม่มีการแบ่งสีแดงสีเหลืองสีขาวหลากสีไม่มีโอกาสเป็นได้ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งต้องตรวจทุกคนนะครับพอถึงวัยเสี่ยงเนี่ยการตรวจคัดกรองมะเร็งเนี่ยมีมาตรฐานทางการแพทย์เป๊ะแล้วต้องตรวจผู้หญิงก็พออายุ 40-50 ก็ตรวจแมมโมแกรมปีละครั้งตรวจเต้านมด้วยตัวเองเดือนละครั้งตรวจได้แพทย์เดือนละครั้งปีละครั้งนะครับลำไส้ใหญ่ก็แบบเดียวกัน ถ้าถามผมผมว่าน่าจะเป็นลำไส้ใหญ่มากกว่าเพราะมันเจอมากกว่ากระเพาะอาหารเยอะเพราะบางทีจะมีอาการได้เห็นก่อนมีอาเจียนเป็นเลือดหรือมีอะไรน่าจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ซึ่งมันซ่อนเร้นอยู่ข้างในโดยเฉพาะข้างขวานี่ยากมากเลยเพราะว่าท่อมันใหญ่กว่าจะเป็นนี่ก็นานแล้วแค่บางทีก็บอกเราไม่ได้ครับมีใครอยากแชร์ประสบการณ์ไหมครับนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของการเข้าใจการเข้าถึงนะครับ ครับเชิญไหมครับ อะไรนะครับ ฮะ ดีท็อกโอ้โหดีท็อกนี่ขอบคุณที่พูดเรื่องดีท็อกเนี่ยคนคิดคือดร.เกอร์เบอร์ที่อเมริกานะครับเขาก็เชื่อว่าการที่เป็นมะเร็งเพราะว่ามันมีสารสกปรกเยอะแยะนะครับมันก็ต้องล้างลำไส้เพราะลำไส้มันสกปรกใช่ไหมครับแต่ปัญหาคือดีท็อกในหลักการมันถูกต้องแต่ปัญหาคือมันสวนทาง one way ลำไส้กระเพาะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่มันจะสะอาดมาสกปรกเพราะเราดันของสกปรกที่สุดที่ลำไส้ตอนที่ออกมาเป็นขี้ดันขี้ย้อนกลับไปในร่างกายมันสะอาดไหม ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอยากสุขภาพดีต้องขี้สวยนะฮะมีหมอญี่ปุ่นก็เขียนเรื่องวิธีดูสุขภาพคือดูฮวงจุ้ยที่อุจจาระตอนเช้ามีใครในห้องนี้ที่เวลาเข้าห้องน้ำมาถ่ายอุจจาระแล้วดูอุจจาระตัวเอง อ๋อเก่งนะครับเขาจะดูเลยว่าอุจจาระที่สวยต้องสีเหมือนทุเรียนใช่ไหมสีเหลืองๆหน่อยถ้าดำๆอันตรายแล้วต้องเป็นก้อนสวยงามขนาดอย่าให้เล็กลงนะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดีท็อกเนี่ยหลักการถูกต้องแต่วิธีการมันผิดมันต้องดีท็อกจากบนลงล่างไม่ใช่ล่างสวนขึ้นไปและการดีท็อกมากๆทำให้ลำไส้ขี้เกียจวันหลังพอไม่ดีท็อกถ่ายไม่ออกลำไส้มันขี้เกียจแล้วบางคนมือหนักดีท็อกแรงไป มีรายงานว่ามันเข้าไปลำไส้เล็กติดเชื้อหรือมันทะลุก็มีหรือไม่ดีท็อกแทงเข้าแทงออกเนี่ยมันเป็นไงเป็นฝีที่ก้น fistula in ano เป็นฝีที่ก้นไม่สนุกนะครับเป็นฝีที่รูก้นก้นสกปรกมากหมอต้องคว้านออกไปหมดเลยให้เป็นรูออกมาหมดเลยบางทีเป็นเดือนเลยกว่าแผลจะหายบางทีเนี่ยไม่หายต้องไปเปิดถุงหน้าท้องเพื่อเอาให้อุจจาระออกทางนี้เพื่อก้นแผลจะได้ติดเพราะมันมีผลข้างเคียงไอการดีท็อกเนี่ยมันมีอันตรายถ้าทำถูกต้องก็อาจจะไม่เป็นไรแต่ว่าแพทย์แผนปัจจุบันไม่แนะนำให้ดีท็อกดีท็อกคือต้องปากลงล่างครับว่าไงครับ คือการดีท็อกวิธีที่ผมแนะนำนะครับวิธีดีท็อกทำไงเราต้องปากไปที่ก้นทำไงหนึ่งใช้ไอสารที่มันดูดสารพิษอะไรที่เป็นสารดูดสารพิษใยอาหารใยอาหารมี2อย่างใยอาหารที่ดูดซึมได้กับดูดซึมไม่ได้ใช้ได้ทั้งคู่ใยอาหารอะไรที่องค์การอนามัยโลกแนะนำ ผักผลไม้องค์การอนามัยโลกแนะนำให้กินผักสดผลไม้400 กรัมต่อวันจำไม่ได้ครึ่งกิโลก็กินทุกมื้อเนี่ยแล้วต้องเป็นผักปลอดสารพิษด้วยนะถ้ากินสารพิษก็ไปวันละครึ่งกิโลนี่ผมว่าตายผ่อนส่งต้องเป็นผักที่สะอาดนะครับแล้วเราก็กินผักพอกินผักมันก็ดูดซึมสารพิษดูดซึมไขมันทำให้เชฟดีด้วย ก็ควร จะใช้เป็นทางเดียวอันที่2แคลเซียม ถ้าเรากินแคลเซียมเข้าไปเยอะแคลเซียมเม็ดเนี่ยมันไม่ค่อยดูดซึมแคลเซียมเนี่ยมันทำให้เนื้องอกติ่งเนื้องอกเนี่ยมันฝ่อได้เลยนะครับเนื้องอกที่ลำไส้ใหญ่เพราะว่ามันจะไปดูดสารพิษแล้วมันจะดูดพวกไอ้น้ำดีน้ำดีมันระคายเคืองมันกินแคลเซียมวันละ1 กรัมก็ช่วยได้ด้วยอันที่3บางคนเชื่อว่าแอสไพรินก็จะช่วยทำให้ลำไส้เนี่ยมันสะอาดหมดจดอะไรดีเพราะฉะนั้นอันที่4ต้องถ่ายทุกวันนะครับแค่ไม่ถ่ายเนี่ยภูมิคุ้มกันตกเลยต้องถ่ายทุกวันที่5น้ำสะอาดถ้าเราขาดน้ำมันก็ไม่ถ่ายนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการอันนี้เป็นดีท็อกจากปากไปถึงก้นโดยวิธีง่ายๆคือกินใยอาหารให้เพียงพอกินน้ำให้เพียงพออุจจาระทุกวันถ่ายให้มันเยอะๆออกให้หมดสุดก้นเลยนะครับไม่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วถ้าท้องผูกก็กินยาระบายยาระบายก็ใช้อะไรโยเกิร์ตก็ได้น้ำลูกพรุนก็ได้น้ำมะขามก็ช่วยได้เห็ดหลินจือก็เป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ ที่ผมไม่ใช้ส่วนตัวผมใช้แอคติเวียนะแอคติเวียเนี่ยเป็นโยเกิร์ตที่มีขายในอเมริกากินแล้วถ่ายลื่นไหลเลย แล้วก็ถ้าไปต่างประเทศถ้าท้องผูกก็กินเซนาคอตมะขามแขกสักเม็ด2เม็ดก็จะถ่ายสะดวกเลยใครจะยืมไปใช้ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับไม่ได้โฆษณาให้กับบริษัทแอคติเวียแต่ว่าผมใช้แล้วมันได้ผลสำหรับผมเป็นคนอื่นอาจจะไม่ได้ผลนะครับแล้วก็น้ำลูกพรุนก็ได้น้ำมะขามก็ได้นะครับก็ช่วยได้ทุเรียนก็ทำให้ถ่ายดีแต่ปัญหาคือกินแล้วไขมันขึ้นเพราะว่ากรดซัลเฟอร์กับไขมันมันเยอะก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับแอบกินบ้างเป็นครั้งคราวก็ไม่เป็นไรกินแล้วถ่ายสะดวกเลยครับ
คือเราไม่ได้ขับถ่ายทุกวันแต่สักระยะหนึ่งอะค่ะมันก็จะขับถ่ายออกมาเนี่ยค่ะถือว่ามันสุขถูกสุขลักษณะไหมคะ
ควรจะถ่ายทุกวันนะครับเพราะว่าอุจจาระสกปรกบ้างนะครับเพราะว่าเราลองดูกลับไปบ้านพอตอนถ่ายตอนเช้าลองมองอุจจาระลองดมดูลองดูพิจารณาดูมันสกปรกสารแบคทีเรียเชื้อโรคเยอะเราจะเก็บไว้ทำไมในร่างกายดร.เกอร์เบอร์ถึงพยายามจะล้างแต่จริงๆเนี่ยหลักการถูกต้องแต่วิธีการมันผิดเพราะฉะนั้นควรจะถ่ายทุกวันครับอย่าเก็บเอาไว้ เก็บไว้ในท้องเนี่ยมันจะดูดซึมเข้าไปในร่างกายอาจจะมีข้อเสียได้พยายามฝึกถ่ายทุกวันจะดีกว่าเก็บไว้หลายวันไม่ดีนะครับเดินไปไหนตดเหม็นนี่เดี๋ยวเพื่อนไม่คบนะ ครับ มันไม่ถ่ายก็ต้องฝึกนะฝึกให้ถ่ายทุกวันจะดีกว่าครับ ไม่ดีครับถ้านั่งเบ่งฤทธิ์สีดวงทวารบานเบอะคือเวลาเข้าห้องน้ำนะครับอย่าไปอ่านหนังสือนานบางคนเอาอะไรเอา iPad เอาเพลงก็มานั่งฟังก็นั่งเบ่งเลยอีกหน่อยก้นปูดมันเป็นฤทธิ์สีดวงทวารเลยเพราะฉะนั้นอย่าไปเบ่งเยอะนะครับเบ่งเยอะมันจะฤทธิ์สีดวงขึ้นต้องใช้วิธีกินอาหารให้มันเกิดเป็นก้อนแล้วก็ถ่ายได้ ต้องฝึกครับว่ามีกี่คนที่ท้องผูกบ่อยๆครับเยอะไหมครับ โอ้โหพอสมควรนะครับเกือบ 10% นี่ที่ไม่ถ่ายทุกวันฮะ แม้นั่นแหละครับถ้าอุจจาระอยู่เยอะมันก็อืดและสารพิษมันดูดซึมกลับนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีลมหายใจมีกลิ่นไม่ค่อยสะอาดเพราะฉะนั้นควรจะพยายามฝึกถ่ายทุกวันครับ คือสวนกลับคล้ายๆกันคือถ้าสวนกลับมาสิ่งสกปรกจะกลับไปสู่สิ่งที่สะอาดอาจจะมีอันตรายได้มันควรจะจากสะอาดไปสู่สกปรกนั่นคือหลักการที่ถูกต้องไอ้ย้อนหลังมันคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับครับว่าไงครับ ถ่ายวันละ2 ครั้งเช้าเย็นดีไหมก็แล้วแต่ว่าถ้าเราใช้เวลาอยู่ในส้วมบ่อยก็โอเคบางคนก็เวลาไม่ค่อยมีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น นิยามของท้องเสียคือถ่ายเกิน4 ครั้งต่อวันหรือถ่ายครั้งหนึ่งเหลวคือท้องเสีย เพราะไอ้พฤติกรรมของคนส่วนใหญ่บางคนก็ถ่ายทุกวันบางคนไม่ได้ถ่ายทุกวันบางคนก็ถ่ายได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ่ายไม่เกิน4 ครั้งต่อวันเป็นประจำถือว่าปกติครับก็สามารถทำได้แต่ปัญหาคือมันจะเสียเวลานะครับต้องไปไหนต้องหาห้องน้ำตลอดแล้วผู้หญิงนี่ลำบากไหมจะไปดีต้องดูให้ดีว่านั่งได้ไม่เหมือนผู้ชายนี่สบายมากเลยนะครับใช่ไหมครับ ครับว่าไงครับครับ
สาเหตุที่ถ่ายเช้าเย็นเนื่องจากว่าการรักษาโรคมะเร็งค่ะด้วยการฉายแสง
อ๋อใช่แสงที่ก้นหรืออุ้งเชิงกรานใช่ไหมครับอ๋อฝีอันนี้เป็นโรคหมอทำนะครับก็คงจะลำบากแล้วเพราะถ้าเป็นอย่างนี้ว่าลำไส้มันก็จะอ่อนแอที่เรียกว่า radiation associated enterocolitis เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าฉายแสงอุ้งเชิงกรานเนี่ยคนไข้พวกนี้กินผักไม่ได้นะครับกินผักยิ่งถ่ายเยอะเลย เป็นอันตรายเลยเพราะกินใยอาหารเยอะยิ่งกระตุ้นให้ถ่ายเยอะเลยเพียงถ้าถ่ายเยอะเกินไปก็ต้องลดผักลง อะไรนะครับ
ถ้าเกินทานอาหารมากกลางวันก็ต้อง
แถมบางวันอีกมือเหนือโรคหมอทำอันนี้ยากหน่อยครับลำไส้มันเสื่อมจากมันเป็นผลข้างเคียงจากการฉายแสงถ้าไม่อยากถ่ายเยอะแต่อย่ากินใยอาหารมากเกินไปไม่งั้นจะถ่ายเยอะเป็นโรคหนึ่งซึ่งกินใยอาหารเยอะๆกินผักเยอะไม่ได้ถ้าลำไส้อักเสบจากการฉายแสงกินผักยิ่งเยอะยิ่งถ่ายเยอะครับบางทีถ่ายเป็นเลือดเลยครับ
ค่ะแล้วอาหารเสริมเนี่ยค่ะจำเป็นไหมคะ
อาหารเสริมจำเป็นไหมจะกินยังไงอาหารเสริม1มีเลขอย. 2กินตามคำแนะนำที่เขาเขียนไว้ที่ให้อย.นั่นก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับแต่นี้อาหารเสริมถ้ากินตามหลักอย.จะมีข้อเสียไหม1เสียตังค์2ผลข้างเคียงคงไม่มีถ้าผ่านอย.แล้วนี่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นสามารถกินได้แต่ว่าถ้าจะกินอาหารเสริมให้ถูกต้องเนี่ยเราต้องดูตัวเองว่าเราขาดอะไรเราต้องเสริมเข้าไปถ้าไม่ขาดไปเสริมทำไม ใช่ไหมครับอะไรบ้างที่ถ้าสมมติว่าเราต้องเสริมแน่ๆแคลเซียมถ้าเราเข้าสู่วัยทองแคลเซียมช่วยได้แน่นอนนะครับแคลเซียมวิตามินดีวิตามินซีแต่กินในขนาดปกติที่ชาวบ้านแนะนำอย่าไปโลภมากกินเยอะๆเพราะอาหารเสริมเนี่ยกินเยอะเกินไปก็มีโทษกินน้อยเกินไปก็อาจจะขาดแคลนคือถ้าขาดเติมเนี่ยดีแน่แต่ถ้าไม่ขาดจะเติมเนี่ยก็เติมในขนาดที่เรียกว่า องค์การอนามัยโลกหรือทางการแพทย์เขาแนะนำไม่ไปเติมเยอะแยะมากมายมันก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณ 500 ถึง 1,000 มิลลิกรัมก็ให้ได้ครับก็สามารถจะกินได้แต่วิตามินซีข้อเสียอะไรคือฟันผุเพราะถ้าเกิดอายุมากแล้ว enamel ที่เคลือบฟันมันหายเราไปกินวิตามินซีละลายน้ำหรืออะไรเนี่ยวิตามินซีคือ citric acid เป็นกรดมันอาจจะกัดไอ้เคลือบฟันกัดฟันเราได้นะครับแล้วก็วิตามินซีเนี่ยถ้าร่างกายถ้าไตเราไม่เสียเนี่ยโอกินได้แต่ถ้าไตเราเสื่อมกินไปทำให้เลือดเป็นกรดก็จะมีข้อเสียแต่ว่าถ้ากิน 500 ถึง 1,000 เนี่ยไม่น่ามีปัญหาสามารถเอารับประทานได้ผมว่าทานส้มอร่อยกว่ามั้งแต่ส้มก็ระวังส้มที่ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับเพราะยาฆ่าแมลงเยอะ
อาจารย์นะแล้วคนที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยนะคะ อาหาร